ชื่อแซ่ก็ไม่บอก แนะนำตัวก็ไม่ ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ ตกลงเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมนี่ Do you think we can be friends when you're not talking to me? How can we be friends if you're not talking to me? เราจะเป็นเพื่อนกันได้ไงเนี่ย ฮะ ไม่คุยกับครูเลย ไม่คุยกับส้มเลย How can we be friends when you're not talking to me? จะเป็นเพื่อนกันได้ไงในเมื่อคุณไม่คุยกับฉันเลยอะหืมหืม You're just a stranger. You're just a stranger. คุณก็เป็นได้แค่คนแปลกหน้าที่เข้ามา หนูเดี๋ยวจะปีนกระเป๋าไม่ได้นะตรงนี้ไม่ใช่ your playground นะคะ This is not your playground. โอ้ย you จะมานอนกระเป๋าดิกระเป๋าดิฉันไม่ใช่เตียงเด้อ กระโดดก่อนแป๊บนึง No, no, no. No, no, no. You're too big. No, no, no. <laughs> Get off my back, little girl. Big girl, not little girl. นี่ เห็นสีแบบนี้ไม่ใช่เตียงอยู่เด้อ ดูสิ This is how someone is over friendly นะคะ over friendly จริงๆเลยเนี่ย แล้วยังจะมานอนกับอันนี้เตียงอยู่ This is your bed. This is your bed. Okay? เมียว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  Do you want to be friends? Talk to me then. อยากเป็นเพื่อนกันก็ไหนลองคุยสิเหมียวสักคำหนึ่ง โอ้ง่วง หนูง่วงหรือหนูโดนลมเป่าตาคะ นี่คุณอยากได้อะไรจากฉันเนี่ย What more do you want from me? What more do you want from me? เห็นไหม What more ก็คืออยากได้อะไรมากกว่านี้ <laughs> ไม่ได้กระเป๋าฉันแต่จะมานั่งตักฉันไม่ได้นะ <laughs> What more do you want from me? นั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะถามอะไรจะสัมภาษณ์อะไรแมวต่อดีล่ะคะเนี่ยไหนลองฝึกคิด คราวนี้อยากจะสัมภาษณ์ต่อนะคะว่านี่คุณอยากได้อะไรจากฉัน ต้องการอะไรจากฉัน What more do you want from me? เอานี้ไปพูดได้ What more more ก็คืออยากได้อะไรมากกว่านี้ นี่ยังไม่พออีกหรอประมาณนี้นะคะ หรือนอกจาก what more ยังพูดว่า what else ก็ได้ What else? What else? อยากได้อะไรอีกอื่นๆอีกหรอ นี่ยังไม่พออีกหรอนะคะ She just wants a spot to doze off. คำว่า doze off แปลว่านอนแบบงีบๆนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเขาแล้วกันเนาะโอเค I'll let you doze off, okay? We won't interrupt your sleep. We're not gonna interrupt your sleep, okay? Have a good nap. นั่นเองค่ะ ชอบแต่งประโยคกับครูส้มแบบนี้ พร้อมกับดูสถานที่สวยๆ งามๆ นะคะ อย่าลืมติดตาม English Fit and Firm ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ สนใจคอร์สแต่งประโยคตลอดชีพ ฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ในสถานการณ์ของคุณนะคะ ทักดูตัวอย่างการสอนได้ที่ Line @EnglishFitandFirm สำหรับวันนี้ Have a good afternoon, everyone. Bye.